วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการกันจากไลฟ์ที่แล้วนะครับผม ใช่ครับ อย่างแรกเลยนี่คือแมวครับ
Kung Fu Panda. My bitch call, she say cuckoo cat.
ตอนนี้คือ เออแต่ถ้าเสียงนี้ก็คือเสียงเสียงไมค์ของคุณมายะก็คือระเบิดนะครับ เขากำลังเขากำลังกลายร่างเป็นคนหนึ่งนะครับ รอได้ไหมอ่ะผม ว้าเฮ้ยมึงเงียบๆเลยดิเฮ้ย ไม่เป็นไรเฮ้ย โอ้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  my god holy shit is my what the fuck อะ มันหลังๆมันจะหายทุกคนหลังๆมันจะหายเชื่อผม ขอเตะมันออกจากนี้แป๊บนึง
มูตาชิมาชิเกะ
พี่ถอดหูฟังอะถอดหูฟังอะพี่ถอด เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับพี่ What the what what เออ เออ
เฮ้ยจีเปอร์
เฮ้ย โอ้ย
ไม่อะไร
พี่นี่บ้านคน พี่ทำแบบนี้ไม่
ใช่บ้านคน
พี่ทำแบบนี้ไม่ได้
ได้ วิเล็ก
จู่ๆก็ขับมาโดฮอตโตเฮ้ย ปัก
ว้า
โอ้ เฮ้ย พี่นี่คือที่ที่เราจะผจญภัยต่ออย่างนั้นเหรอ พี่ผมรู้แล้วไปพี่ฆ่าตัวตายกันดีกว่า นานจะอยู่กับเราตลอดไปพี่ โอ้โห พอกูยืนอยู่ตรงนี้แล้วกูเห็นแบบชัดเลยอะ ใครมันขยันไปปลูกใครมันขยันไปปลูกไม้ไผ่ตรงนั้นวะ พี่มองตรงนั้นนะ พี่มองไปตรงนั้นอะ
What the fuck
สูงมาก
แกนปูแพนด้า มา
มูฮ่าฮ่าฮ่ามูฮ่าฮ่า
หลายที่
ก็เผื่อมันจะโตสักวัน
อันสเกโยยูเมวอ
คุณลวกด้วย
อะไรนะ เป็นดี
เพลินดีเพลินดี เดี๋ยวเราสร้างบ้านให้มันเสร็จสัก พูดรัวแล้ว
ชอบแบบชอบมีชีวิตจิตใจเลย เออ
เต้นเลย
ไอ้
นะทุกคน ก็เจอกันไลฟ์หน้านะ กดกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมก็ จะเป็นยังไงก็ จะเป็นยังไงตอนต่อไปจะเป็นยังไงตอนที่สามจะเป็นยังไงต่อไปก็อย่าลืม มาติดตามกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ ถึงถึงเวลาบอกเวลาถึงเวลาบอกฝันดีกับทุกคนแล้วนะครับผมเตรียมตัวไปนอนกันได้แล้วนะครับผม ตก
บ๊ายบาย
หนักนะครับบ๊ายบายโอเคครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายกันนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันไลฟ์หน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย เออเอา
อ้าว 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 เสียว เสียวจังเลย พี่พี่
เฮ้ย
เอออย่าระเบิด
เมื่อกี้เห็นใช่ไหม เมื่อกี้เห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหม ต่อหน้าต่อตา
ฉันเอื้ออำนวยแต่ฉันเอื้ออำนวยต่อการกระโดดมาทางนี้มาก
คือโคตร ฮีโร่เมื่อกี้คือฮีโร่ตัวจริง